พลตำรวจตรีจรูญเปียรจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยความคืบหน้าทางคดีทุจริตเงินวัดในโครงการพุทธอุทยานวงเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลนะครับโดยพบพฤติกรรมที่เข้าข่ายผิดปกติในเส้นทางการเงินรวมไปถึงเชื่อมโยงกับบุคคลใกล้ชิดของอดีตเจ้าอาวาสวัดนครสวรรค์ทิศลิตหรือว่าอดีตพระธรรมวชิระธีรคุณเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์จากภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละครับจากการประชุมชุดสืบสวนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุนะครับบอกตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลที่ระบุไปถึงความผิดวิสัยของสงฆ์อย่างชัดเจนทั้งการใช้เงินวัดผิดวัตถุประสงค์แล้วก็การพัวพันกับบุคคลภายนอกโดยเฉพาะกลุ่มสีกาหลายรายที่มีความเชื่อมโยงกับพระสงฆ์ระดับสูงและปรากฏว่าบางคนเนี่ยไม่มีอาชีพแต่ปรากฏว่ายังไงรวยฮะมีทรัพย์สินจำนวนมากจนผิดสังเกตอ่ะคุณผู้ชมหนึ่งในประเด็นหลักที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบก็คือโครงการพุทธอุทยานที่เริ่มดำเนินการมามากกว่าสิบปีใช้งบประมาณไปแล้วนับร้อยล้านบาทไม่น้อยนะฮะโดยเฉพาะที่วัดห้วยด้วนซึ่งมีการระดมทุนจากผู้มีจิตผู้มีจิตศรัทธาสูงถึงสามสิบกว่าล้านนะครับแล้วก็ยังพบว่าได้รับการสนับสนุนที่ดินแล้วก็เงินจากวัดต่างๆทั่วประเทศเลยแต่ว่าจนถึงปัจจุบันโครงการยังไม่แล้วเสร็จสร้างข้อสงสัยต่อการบริหารจัดการงบประมาณแล้วก็ยังพบโครงสร้างการจ่ายเงินงบประมาณที่ซับซ้อนด้วยเส้นทางการเงินบางส่วนเนี่ยโยงไปจนถึงพระที่มีความใกล้ชิดกับสีกาแล้วก็บุคคลที่อาจจะเป็นลูกน้องของผู้ต้องสงสัยหลักด้วยนะครับโดยขณะนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เริ่มเรียกตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้วครับเพื่อสอบสวนเชิงลึกโดยเฉพาะผู้ที่เคยโอนเงินเข้าวัดหรือว่าเกี่ยวข้องกับการเบิกจ่ายเงินโครงการด้วยนะครับทั้งนี้คดีที่มีความละเอียดอ่อนสูงเนี่ยเนื่องจากเกี่ยวข้องกับพระภิกษุแล้วก็เงินของวัดจะต้องทำอย่างรอบคอบเมื่อหลักฐานครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนจะมีการดำเนินคดีแล้วก็จะมีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดทันทีอันนี้ทางด้านของบิ๊กเต่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้วันนี้นะครับ
ค่ะ